ครับ น้ำตาลครับ อันนี้ หากินหญ้าครับ ก็สิเลือกกินยอดอ่อนๆครับ แล้วก็กินได้สักพักนะครับ ครับ เต็มกระมังเลยครับ นั่งหน้าสลอน จิบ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  โอ้ยครับอยากออกครับอยากออก ถึงแดดครับ อยากออกครับอยากออก กันออกปล่อยนี่ก็สิวุ่นเลยครับย่างไปย่างมาครับ เบิ่งหน้าครับ เลยกระมังเลยครับ ครับเอาออกจากกระมังครับ ไปใส่ตัวครับ กำลัง งงๆอยู่ <laughs> ย่างครับย่างเก่งแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> ครับ ยาวแห้งครับตัวใหญ่ครับ ไปแล้วครับ โอ้โห มีลมมีลม เบิ่งย่างครับ อันนี้ด่างแห้งครับ ผมกล่องครับ วนไปวนอันนี้รับด้วยครับ <laughs> กับน้ำตาลครับ นี่หาแม่นะครับ ตัวสีอิ่มแล้วก็มีครับ เริ่มสงบแล้วครับ ครับ อันนี้เอิกดังครับ ขากระด้างด้วยกันครับ โอ้ หิวครับหิวหิว เริ่มสิเห็นแม่แล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> โอ้เก่งเก่งเก่ง หาแม่ครับ ครับย่างทั่วเลยครับ เอา สิใส่ต่อ จิ๊บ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  หาแม่พ่อ ย่างครับย่างทั่วเลยครับคุณแม่ครับนอนอยู่ใต้ท้องรถครับ อันนี้รับครับ เริ่มสนิทแล้วครับ ตูดบ่ยอมเลยครับย่างเลยครับ ครับ มาด้วยครับ ต้องขังไว้ซะก่อนครับ อันนี้ผสมมาได้10 มื้อแล้วครับ น้องมารวยครับ เหลืออีก เดือนกว่าๆครับ ลูกน้องมารวยก็สิ ออกมาครับ มารวยนี่สมบูรณ์เต็มที่ครับ ปล่อยบ่ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้ลูกน้องน้ำตาล <laughs> อยากออกก็อยากออกลูก น้ำตาลออกมาครับ ออกจากกรงมาก็ต้องขังมารวยครับ อยากออกครับอยากออก ค่อนข้างสินิ่งกว่าเก่าครับ ก่อนไปผสมนี่ยุกยิกยุกยิกส่วนนี้มารวยเริ่มนิ่งลงแล้วครับ เศร้าเลย <laughs> กลับมาหาลูกน้องน้ำตาลนี่เก่าครับ หลังจากแม่ ยังไม่ได้กินครับไม่ได้กินนมครับ นอนครับนอน กินเก่งครับ เบิดมื้อเบิดคืนครับ น้ำตาลก็อยากพักผ่อนครับ เหลือ สงบแล้วครับสงบแล้วเริ่มนอนนะครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ตัวใหญ่แฮงครับ ท่านอนครับหมดตู้อยู่อยู่ครับ แต่ละตัวครับ ใหญ่ยาวครับ นอนครับนอน สงบนิ่ง <laughs> เอามีมือตาเบิ่ง นอนไผนอนมัน จุ๊บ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  นี่ครับเงาหางครับ ใหญ่แห้งครับ เบิ่งท่านอนครับ นิ่งกิ๊ก อากาศช่วงเช้าครับอากาศสิเย็นครับมันสิพักประมาณนี้ครับ ถ้าสวยมาแน่ก็สิร้อนครับ กับน้ำตาลครับ เข้าไปนอนอยู่ใต้ท้องรถครับ โอ้ ได้ยินเสียงบ่ได้ <laughs> น้ำตาล ตาล ตาลบอกขอพักผ่อนเดี๋ยว น้ำนมมันดีแฮงครับเพราะว่าลูกมันตัวใหญ่ครับแข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัวครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งลูกน้องน้ำตาลช่วงเช้าๆครับอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ